สวัสดีครับพี่น้องชาวอ่าว มื้อนี้สิพาพี่น้องมาลองสนูใบหวายนะครับเนาะ คัน ร้อยห้าสิบ เซนติเมตรครับ ใบไม้ครับผม คัน ร้อยห้าสิบ ตัวนี้เป็นใบ สิบสาม มิลนะครับเนาะ สูตรหัวโล้นครับผม สูตรหัวโล้นของอาจารย์เป้นะครับ สูตรนี้ เดี๋ยวไปลองฟังเสียงเบิ่งครับพี่น้อง ใบยาว เก้าสิบ เซนครับใบนี้ คันมันเจิดครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เสียงก็ประมาณนี้ครับ ผมอยากแต่งไปคันอ่อนจักหน่อยครับ เพื่อเซฟเข้านะครับเนาะ เพื่อขึ้นลมก็สิไหลดีกว่านี้ครับ นี่ก็ถักให้อย่างดีครับ กันเข้าขาด แล้วก็มีประกับด้วยครับ โอเคครับพี่น้อง ผู้ใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ